ฉันรักเดินทาง ฉันรักการท่องเที่ยว แม้ไปคนเดียว ฉันก็สุขใจ ชอบขับรถไปไกลๆใกล้ชิดธรรมชาติ วิวสองข้างทาง สวยงามตามธรรมชาติ อยู่กลางป่าไม้ในโอบกอดแห่งขุนเขา CAMPING ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล CAMPING ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล CAMPING ทุกครา ภายใต้ท้องนภา อยู่ในไพรพงพนามีภาประมาเจอคนดีๆในคืนเงียบสงบ ดาวล้อมเรียงรายสายลมเบาๆอบอุ่นในกองไฟเสียงเรียกริ่งเรไรร้องเรียกตลอดคืน CAMPING ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล CAMPING ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล CAMPING ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล CAMPING ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล ฉันรักเดินทาง ฉันรักการท่องเที่ยว แม้ไปคนเดียว ฉันก็สุขใจ ชอบขับรถไปไกลๆใกล้ชิดธรรมชาติ วิวสองข้างทาง สวยงาม ตามธรรมชาติอยู่กลางป่าไม้ในโอบกอดแห่งขุนเขา camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ทุกครา ภายใต้ท้องนภา อยู่ในไพรพงพนามีพาประมาเจอคนดีๆในคืนเงียบสงบ ดาวล้อมเรียงรายสายลมเบาๆอบอุ่นในกองไฟเสียงเรียกกริ่งเรไรร้องเรียกตลอดคืน camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า ภูผาพื้นน้ำทะเล ฉันรักเดินทาง ฉันรักการท่องเที่ยว แม้ไปคนเดียว ฉันก็สุขใจ ชอบขับรถไปไกลๆใกล้ชิดธรรมชาติ วิวสองข้างทาง สวยงามตามธรรมชาติ อยู่กลางป่าไม้ในโอบกอดแห่งขุนเขา camping ในฝัน ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ผาพื้นน้ำทะเล camping ในฝัน
เช้าวันนี้นะครับ
ฉันรักธรรมชาติท้องฟ้า
ผมอยู่ที่
ภูผาพื้นน้ำทะเล
ปราจีนบุรีครับ
camping ทุกครา
ที่นี่
ภายใต้ท้องนภา
เขาอีโต้นะครับ
อยู่ในไพรพงพนามีพาประมาเจอคนดีๆในคืนเงียบสงบ
นี่คืออ่างเก็บน้ำจักรพงษ์ นี่สวยมาก มีอยู่ประมาณ7เต็นท์นะครับ คืนนี้ เมื่อวาน มาวันพฤหัสนะครับ เป็นวันพฤหัส วันนี้วันศุกร์น่าจะมีคนมาเยอะเลยล่ะ เห็นเจ้าหน้าที่บอกนะ ที่นี่ ป่าไม้ กรมป่าไม้เป็นผู้ดูแลนะ เขาดูแลดีมากนะ ความปลอดภัยนี่ไม่มีปัญหาเลย ถือว่าดีมาก ดูดีสวยมาก มาที่นี่ครั้งที่2นะครับ มาเพราะชอบอ่ะ มันสวย แล้วอากาศเย็นนะ หนาวเลยล่ะ กลางคืนนะนอนไม่ต้องเปิดพัดลมเลยครับ นอนในเต็นท์น่ะ ปิดเต็นท์ เพราะว่าลมมันเข้าหนาว บรรยากาศดีร่มรื่นทั้งวัน ดูสิ ต้นไม้เยอะร่มรื่นทั้งวัน นี่ คาเฟ่ นี่คาเฟ่ พอดีนี่ยังเช้าอยู่ ยังไม่6 โมงเลย ดูดิ สวยมาก ว้าว ตรงนี้ก็เรียกว่า ป่า เป็นป่าในเมืองนะครับ ป่าในเมืองเขาอีโต้อะ
ฉันรักเดินทาง
ว้าวมากสวยจริงๆ มีน้ำเยอะ
คนเดียวฉันก็สุขใจ ชอบขับรถไปไกลๆใกล้ชิดธรรมชาติ
สวยมาก เมื่อ2 ปีก่อนมาช่วงเดือนตุลา
วิวสองข้างทาง
นี่ก็มาปลายพฤศจิกาแล้วอะ แต่ก็ ยังหนาวน้อยนะ หนาวน้อยกว่าตุลา เมื่อปี65สวยมาก อ่างเก็บน้ำจักรพงษ์ นู่นแนวเขาใหญ่นะครับ เนี่ยที่เห็นนี่คือแนวเขาใหญ่ ทิวเขาใหญ่ มองจากกล้องอ่ะมันอาจจะดูไกลนะ เพราะเลนส์มันวาย แต่ถ้าเกิดว่ามองด้วยสายตานี่ใกล้มากเลย มาที่เนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะ มีน้ำตก มี ที่ สำหรับปั่นจักรยาน แล้วก็มี วัด พระพุทธรูป จำชื่อพระพุทธรูปไม่ได้ อยู่ใกล้ฝั่งตรงข้ามนี่แหละ มีเนินพิศวง ลานที่นี่นะ ลานยาวนู่นยาวไปติดนู่นเลย ยาวไปเลยล่ะ กางเต็นท์ได้เยอะมากแล้วร่มรื่นทั้งวัน แต่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นี่ห้องน้ำอยู่เนี่ยนะหลังบ้านหลังใหญ่นี้ บ้านพัก ห้องน้ำจะอยู่ไกลหน่อยนะ สำหรับคนที่ไปกางมุมนู้น ที่นี่นะ บอกว่า สวยจริงๆ สวยจริงๆ ดูสิ โอ้โห ยังกับภาพวาดอ่ะ มองด้วยตาเปล่านี่ก็ยังกับภาพวาดอ่ะ ค่ากางเต็นท์นะครับที่นี่ ค่ากางเต็นท์อย่าตกใจนะ ถ้าบอกแล้วห้ามตกใจ คนละ 20 บาท ต่อคนต่อคืนนะ ค่าเข้า เอ้ย มากวน กวนทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ย ที่นี่ค่าเข้า สมมติว่ามาวันแรกนะ ค่ารถอ่ะ 40 บาทนะ ค่าคนน่ะ 20 บาท ค่ากางเต็นท์ 20 บาท พูดง่ายๆ ถ้าแบบมาคืนเดียวนะ แต่ถ้ามาหลายคืนก็เสียค่าเข้าอ่ะ แค่ครั้งเดียวคือ 40 บาทอ่ะ กับค่าคนก็เสียแค่ครั้งเดียวนอกนั้นจ่ายค่ากางเต็นท์ 20 บาท ถูกมาก แต่ถ้าจะใช้ไฟนะ ก็มีไฟฟ้า ถ้าจะใช้ไฟฟ้า คนละ 50 บาทครับ ง่ายๆ แต่ก็ถือว่าถูกนะ บรรยากาศว้าวมาก ก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก บอกได้เลย มาเหอะที่นี่ไม่ผิดหวังเลย ใกล้กรุงเทพด้วย แค่ ประมาณ 130 กิโลเมตร ฝากด้วยนะ ห้องน้ำก็อยู่ไกลคงไม่ได้เดินไปถ่ายแล้วล่ะ แต่จะบอกว่าห้องน้ำที่เนี่ย ห้องน้ำแม้จะเก่านะ แต่ก็สะอาดนะ ห้องน้ำสะอาดเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดเลย บอกได้แค่นี้ สะอาด น้ำก็สะอาด นะ น้ำที่อาบอะไม่มีกลิ่น ไม่มีสะอาดมาก ก็ ขอบคุณมาก ที่ติดตามนะครับ เดี๋ยว อยู่นี่หลายคืนนะเนี่ย อยู่จน 4 คืน ประมาณ 4 คืน พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็ จะไปที่อื่นต่อ ก่อนกลับกรุงเทพ แวะนครนายกต่อ ส่วนที่ไหนรอติดตาม ขอบคุณครับ